อ่าโต พี่น้องเอ้ย
นิดเลยเนาะ
ฮะ ยังดิหายหายังน่ะขายยังน่ะน้อง ฮะ
เรียกไปยังก็
มาแจกไปโฆษณาห้องหมอ
อ๋อ
เออมาเบิ่งดูหามาเบิ่งดู โฆษณาแบบไรน่ะ เออเบิ่งพุ่นก็ได้ยืนให้เบ้าใช้แว่นนั่นก็ได้นั่น โอ้ห้องหมอยังไงนี่
หมอปักกิ่งอยู่สวรรค์
หมอเปิดไม่บ่
แม่น
เออ
ที่สวรรค์
มันรักษายังได้ในห้องหมอนี่
กินปัวได้ทุกอย่างอะไร
ทุกอย่างเลยเอาคุณมาหายายตามทุกไงทุกนั้น หากเห็นนี่ได้กะ
เดินสบายดีเด้
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย
อ เออ
บ่สนใจ
มาในบ้านนั่นเลยบ่หรือว่าได้ไหน
แม่น
บ่สนใจใช้บริการบ่
บ่ได้ยังอยู่ในช่วงนี้นะยังยังยัง
รู้ บ่ เอาอุดหนุนน้องเพิ่นดีกว่า
อุดหนุนอย่างอื่นพอขายอยู่ได้อุดหนุนตัวนี้บ่อยากปานใด
โดย
โอ้
เด้
ข่อยเมื่อยอุดหนุนแล้วข่อยน่ะเออทั้งไทยทั้งลาว
เออ
โดย
โอ้
อันนี้อยู่
อยู่สวรรค์
อยู่เขตไหน
ปักกิ่ง
อยู่เส้นทาง
ห้วยน้องกงบ่
สามแยกห้วยลงกงนี่นะ
เออ
โอ้
เออเคยไปอยู่เท่านึง
โดยโดย
เอาเอารถหมอมาเลยบ่เฮ้ยน่ะ
หมอเลย
แม่นรถหมอมาเลย
ป้าโตไปปะบุญ
ตรวจบ่
ตรวจภายใน
ก็เลยก็ได้หัวหน้าก็อยู่ในรถนั่นแหละ
ฮะ
หัวหน้าก็อยู่ในรถเราก็มา
บ่ว่าหรอกนะอ้ายบ่ได้เป็นหยังก็ตกกันยังอยู่เนาะ เออ
อ้าวแล้วแต่อ้ายไปแล้ว
เอาเช็คสุขภาพไปลุง
ฮะ
สุขภาพประจำปีได้
เช็คเช็คคันอันเบื้องต้นนี่ค่าใช้จ่ายแพงบ่
เช็คสุขภาพประจำปีก็ได้บ่
แสนนึงแสนแสนเดียวกวดหันนะกวดธรรมดา
บ่ตรวจดูลุง
ปวดอยู่รถก็ได้วะ ลองมึงได้จับยัดขึ้นหาซีกเลย โอ
เอ้ย้ขอบใจเลยนางเด้อโดยเจ้า
ได้ได้ขอบใจขอบใจ
เออเอาเอา
เอ
อันนี้คือปัญหาแจก
อ โดยโดย
ใช่เจกใบปลิวอยู่ทรงให้ทรงหน้าได้ป่ะเฮ้ย
เออโฆษณาของหมอ
โอ้
การ
โอ
ใหม่เลยเนาะ
โฆษณานี่เฮ็ดได้มัน
้
อืมแบบว่าเครื่องเลยเนี่ยมันมีเครื่องเนาะอันเนี้ย
อืม เครื่องมือทันสมัยบ่
จังหวะน่ะ
เออ
สิแม่นติ
บ่ค่อยว่าอยากลองเบิ่งอยู่ ชาได้ยินนั่นเมียบ่เชียงว่าเล่าไปแล้วมันดีนะ ลุงหมอนี่แหละมันดีกระเพาะนะ
บ่
อ่าลำเกี่ยวกับลำไส้นี่ข่อยนะบ่เช่าจักเทื่อ
แม่นลองมึงดูคันว่านั่นก็ได้
จักสิเฮ็ดได้ได
แต่บักลังบ่มีติ
บ่ มาคลัง มันก็มันก็มีคือกันจ้าเนาะ
เนาะ ใช่
อืมบ่
เอ อมาเองเลยพี่น้องเอ้ย
หาเบิ่งดูหั่น
เออ คือบ่เข้าเฮาในบ้านพุ่น ใช่
เฮ้ยอะไร
มายังเนี่ยไหนนี่เฮ็ดแบบไหนนี่ สบายดีคือบ่เข้าเฮาในบ้านพุ่น
ไปครับน้องสองคนนั่นก่อน
เออเข้าในบ้านพุ่นยังทันฮอดบ้านอันนี้น่ะ
โดยโดยโดยเข้าไปข้างในอยู่
เออมันอยู่ทงไห้ทงนายังบ่มีคนเห็นนะมีแต่นกนะที่คาบไป โอเค โยไปเรียบไปหัวมันคือนกหนูปูปีกครับไปเนาะเสียเงินผลิตมาเปล่าสิเนาะ
นกกระจาบกระสิอันข้าวขึ้นต้นไม้ครับนี่นะเห็ดหางเต็มหมดเด้อแถวนี้นะ
เออ โอ้ยเนาะ เอาเอาพี่น้องเอ้ยจังหวะพอดี
อืม
แต่ทั้งลุงเฮิมกับบาบุญมาไปพากันไปข้างในเจ้า
ไว้สิเดินทางคือเก่าเชฟ
แล้วสิไปเก็บโปน
อื
ปนคือเก่า เนาะ
มไปสิปูนที่เฮ้ย
เออ
โดย
เอาพี่น้องไงใครสนใจบริการ
ใช้บริการ โอ้ย ที่ว่าได้ไรข่อยก็จะใช้อยู่แต่ที่
เดี๋ยว บ่บ่ช่วงนี้ข่อยบ่อยากใช้
ฮะ
อืม
เออก็เก็บไว้ให้มันดีกเลี่ยงบ่ได้เลยของพวกนี้
แม่มันแต่มันหลีกเลี่ยงบ่ได้แต่ว่า
อืม
บ่อยากให้มาฮอดง่ายอะนะ
อืมก็
มาฮอดง่ายยามไหนมันชิบหายยามนั้นโดได้นี่น่ะ
โอ้ยข่อยก็ยังจุกในได้เติบอยู่บ่อยู่ อ่าคำได้เข้าเที่ยวเข้าเที่ยวออกเดี๋ยวบ่
หายนะ เป็น
เบิ
ไหวสิ
ไดแล้วใครแน่อยู่บ่
ดบ่น้อย
อืมใครอยู่จักหน่อยอยู่ หน่อยสมปิสมพันธ์ฮุบพึกลงไป
อืม ไปที่ห้องหมอเนาะแต่ละมื้อ
อ่า
มากินข้าว
ของข่อยไปลาวไทย
อืม
อ่าแล้วก็ไทยเท่แล้วก็ลาวเท่
อืม
อันนี้อันนี้ลาวจีนอันนี้โอ้เห็นนัก
จอดจอดจอดไปใช้นี่ พอนผ่านด้านก็ต้องมีของฝากที่แม่ที่มือที่อยู่อะไรตัว
อเมริกาโน่วะ
สุดยอดเลยดิ
สบายดี
โดยเอาเอาห้าสิบพัน
สบาย
เออ
ใบห้าสิบพัน
พูดเป็นโรคเป็นไข้ปานใดนะ
เอาเก็บไปเบิ้งนี่
ไป
เออ
จ้างคนเกี่ยวข้าวนี่นะซื้อกาแฟมาให้
บ่ปาเท่ามือเท่าไรน่ะ
เห็นงูเพียงป่าเดียว ฮะ
มือเท่าไรเจ้าจ้า
เดือนสามบอก
เอาที่
เอาแล้ว
เดือนสาม
แท้
หามาให้นึกว่าเฉยเนาะ
สี่นี่แหละ คนไก่นะคนไม่ได้เกี่ยว
เอ
บุกกันมาก่อน
อ เออไปไปใช่เดี๋ยวกาแฟสิเปื่อย
เด้อเด้อ
เอาใช่เคยไปเลย <laughs> เมื่อเลยแบบไปว่ำๆ
ออกเลยว่ะนะ
มาแล้ว
พี่น้องเลย
กลับแล้วกลับแล้ว
กลับมาแล้ว
เออ
ว่าดอกเห็นว่าก็ได้บิดลงหมอได้คือสิมาฮอดนี่แล้วก็สิกลับเมื่อก็บ่ว่าติ
อย่าได้หัวหน้าเห็นในคลิปคนนี้โดนนะเจ้า เออคงหมอปักกิ่งลาวจีนพี่น้องนี่เนาะ
อ่าสามแยกอนุกรม
บ่เตียงก็เคยไปอยู่เออแต่ว่าก็ ก็โหดเติบอยู่ได้
ค่าราคา
ราคาก็
นี่ก็คือกันกับลาวลาวเวียดนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็ดีอยู่
โดย มันเอกชนนี่มันก็ปกติอยู่แล้ว
อืม
เรื่องบริการสุดยอดเลยเนาะ
อืม อืม
โดย
อย่าไปเว้าก็ชั่วเชี่ยชั่วเชี่ยนะก็บ่ฮู้นะอาชาข่อยพาไปเฒ่าข่อยไปกี่เลยจักหยัง มีแต่เอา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 ยาให้กินเมื่อได้
จีนนี่เวีย
จีน
จีน
อันนี้จีนนี่เนาะ
จีนนี่ปักกิ่ง อ่าถ้าเวียดก็ฮานอยเห็นเด้
เป็ดเป็ด
อันน่ะแม่น แต่ว่าคนจีนบ่ได้นะข่อยไปกี้น่ะมีแต่มีแต่คนลาวแต่ว่าผู้ช่วยคนเดียวบ่เราก็เล่นได้เล่นเหนื่อยอยู่เจอแล้ว
แต่ภาษาก็อยู่หั่นบัดนี้
แม่นบ่ได้ไปแต่หึงเลยเด้ เฮาเว้าแล้วก็เฮาคือข่อยเว้าให้เจ้าฟังนี่คือลุงเฮิมเป็นหมอนี่
จีนแปะ
เออแปะ
เจ้าก็แปลให้ลุงเฮิมลุงเฮิมเว้ามาใช่เจ้าแล้วก็เจ้าแปลให้ข่อยอีกคนกลางนะทะลุพุ่นทะลุพี่
แปะอีก
ก็ยากเติบอยู่
แม่นแหละ กันก็พอไปเล่าเวียดด้วยกัน
แต่แล้วแต่เวียดก็ยังยังถือว่าเข้าใจอยู่
บ่เพิ่นเว้าได้อยู่เนาะอืม
โดยแต่จีนนี่ฟังแทบจะบ่รู้เรื่องเลย
อืมไปไปผูกมาแต่เวียงจันทน์ผมว่านี่ อืม ไปไปไป คิดว่ามารับคนเจ็บคนป่วยใช่ดอกตกใจเบิดพี่น้องเนาะ
มาแจกใบปลิว แต่
เออ
ขนาดว่าอันนี้นี่คือเอาเอาทุกช่องทางนะบ่ง่ายเนาะใบปลิวก็เฮ็ดนะทั้งเพจก็เราก็ลงเนาะเนาะบ่เตียงเนาะ
แม่นแม่น ยันยันคนเข้าบ่ถึงอะไรมัน
โดย
ยันผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นก็อยู่แต่ไร่แต่นาบ่มีโทรศัพท์รถแจกฮอดหงไร่ตรงนา พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ แบบนี้แหละเอกชนเนาะ
โดย
แม่น
คือเพิ่นต้องการลูกค้านะ
แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
คือ
อ่า
พอง่ายว่า อ่าเพิ่นมาเปิดใหม่สินะ
แทบสิมาหาหมอเรือน <laughs> ว่าว่าได้เอ้าห้องหมออันอันห้องหมอห้องหมอฟินนั่นอยู่มุกดาหารนั่น ข้ามมาหับอยู่ลาวพี่
โดย
รถห้องหมอมาเลยรถอ้าวขอบริการดีปะนะ
มัน มันเป็นแน่น่ะแบบว่าคือคือบอกง่ายว่ามันคือลูกค้าของเขาเจ้าน่ะเป็นลูกค้าเด้
แม่ โทรกิ่งหนึ่งนี่จวดมารถอ่า
เขาเทื่อนึงก็บ่ เขาเทื่อนึงก็เบิดบ่ได้น้อย
ก็ประมาณหมื่นปลายและรอบหนึ่ง <laughs> นอนนอนมันนอนคืนหนึ่งเออ เติมเลือดชองทงทั้งยาทั้งยาไงแหละเบิดชองหมื่นชามวะ อ๋อโอ้ย
เออคืนเดียวได้เนาะ
ค่าสองคืนสี่หมื่นปลาย
อ่า หักในไป
มีเงินนี่เนาะ
ไปชายยันว่าเจ้าอันนั้น
โดยโดยไป
อันอัน
งานสิออกนี่แหละ
ไปเลยบ่บ่ไปกินน้ำกินน้ำบ่ ว่าสิไปเลยบ่
อ่า ไปเลยละ
โอเคฉันอันไปจะคนรอบนี่
ไปพุ่น จังว่ายังบ่ทันฮู้อยู่ว่ามีไผเนี่ย มีแต่เฮา
โดยมีบ่เสียง
บ่าวป้องบ่าวหยังบ่บ่ได้ขึ้นน้ำบ่
มาป้องก็ชวนอยู่ติดตามมึงกัน
เอ่อบ่าวไล่พาเลาะพาเลาะบ่ได้ชวนบ่
คือว่า เอาเลาะอยู่พุ่นนะ
อยู่พุ่นนะ
ใช่ใช่น่ะ
อยู่พุ่นก็อาจารย์ลาว
สิโบนะ
เอ
จานเรา
อขึ้นแล้วติ
แต่
มอเตอร์ไซค์บ่
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยเราขึ้นไปตั้งแต่โดนแล้วอาจารย์
อ๋อ
แต่โดนน่ะ
อาจารย์ ไงเฮาน่ะเราขึ้นไปตั้งแต่
เนาะ
หากไหนเรามัก
นั่นพุ่น
ไปเมกใช่คักหลายช่วงนี้สบาย
เออมัน มันสบาย
อืม
อ่า
แล้วแล้วก็มานั่งนอนอยู่บนเตียงให้บัดนี้ติ
มันเข้าซอกเข้าซอยสบาย
สบายมันขึ้นภูขึ้นหยังได้แต่นี่ขึ้นภูได้แล้วว่าสิไปตามมันเขต
เออ
บ่เชียงไปส่งอุ้มลูกไห้มื้อน่ะ
เอออยู่ใช่น่ะ
ทั้งคือบ้านโรงเรียนเด้
ทางขึ้นบ้านน้องเลียอะไรอาจารย์
แต่ว่ามันรถนี่ขึ้นบ่ได้
แต่มัน
อ๋ออันเลี้ยวขวาขึ้นนะบ่
โดย
อันไปมองอันเลยตำรวจรัฐน่ะเลี้ยวขวาขึ้นไปฮะเห็นเนาะ
แม่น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 นั่นแหละแม่นนั่นแหละ
มันขึ้นภูแล้วเขาว่านะหั่นน่ะ
ภู
รถ
เออ
ยับนี่แต่ว่ายามแรกก็ยังขึ้นบ่ได้เพราะมันสั่น จังซี่
โอ้บ่ได้ดอกหั่นน่ะ
มันสั่นแฮง
อ่า
มีแต่เขาเจ้าเอาแต่อ่าแกกล้วยแกมันแกหยังเอารถจักรแก
ยืมในรถเขาเท่านั้นเด้รถแก่กล้วยเขาน่ะ
ห่างบ่
เช่าเอา <laughs> เดี๋ยวได้ใช่โอเคไปไปเดี๋ยวตามขึ้นไปเด้อโดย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 
สบายดีเด้อเด้อ
เนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย
โดยโดยฮ้อน
เดี๋ยวเบิ่งอาการตู้เมฆกันเดี๋ยวตามขึ้นไป อ่าไปไปไปพี่น้องเอ้ย อืมมาจันได้ใช่ไปเออไปมาบุญเนาะคือว่าพาอันแม่น้องบีลงมาพี่บ่นะกะ
แม่น
ยังบ่ได้ไปเบิ่งน้ำอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ว่านี่ไหนบ่ นี่ไหน มันไปตามมันสายไฟมันเล่านี่นี่
โอ้ยเนาะเบิ่งของข่อยนั่นสิมุนบ่ได้เช็คดังกวกๆเพียบจักเป็นหยังจะมาปิช่วงล่างยันไปบ่แล้วแต่เบิ่ง
ท่านได้ท่านได้เซ็กบ่
โอ้ยจังบ่
ตามหน่วยเดียวนี่ก็เล่าเนาะ
เจ้ามันอยากได้ไม้คือหมู่จักแด้เฮากะ
โอ้ว่าจันไหม
มันเก่าเลยฮะ
ว่าจันมือมือจัก
เห็นจอดเทเลอร์อยู่อันในบูธน่ะแม่นบ่
แม่นนะ
เออ ทำคือกันเบิดเช้าจัง
ออกพรรษาหั่น
<laughs> บ่ต้องเฮ็ดหยังเด้อเอาคือกันเบิดนี่ สามคันน่ะดิ ไปไปค่อยไปค่อยมาเดินทางปลอดภัย ไปไปพี่น้องไอ้ทางลุงเฮิม บาบุญเดินทางไปเซโปนเนาะ อืม อ้าวพี่น้องไอ้เนาะ ก็ถือว่า อึ๊บ อืมอ่ะมานี่ก็อยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่น้องเอ้ย กับทักทายสบายดีเนาะ อ่ากำลังออกมาสินั่งเอ่ออัดคลิปพี่น้องเอ้ย ก็ เว่าเรื่องซองเรื่องบุญเรื่องศีลเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า หยับหม้อจอจันเข้ามาแล้ว อีกมือเดียวอีกสองมื้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นมื้อฮื้อก็แม่นละ มื้อนี้ก็วันที่เก้าแล้ววันที่สิบวันที่สิบเอ็ดก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอันนี้ก็ซองก็เริ่มลายขึ้นมาเรื่อยๆผู้ที่สมทบเข้ามา พี่น้องเนาะ อ่าผู้ที่เพิ่นสมทบเข้ามาใหม่นี่ก็ หลายท่านอยู่พี่น้องเนาะ อ่า เมื่อก่อนนั่นก็มี อ่า เรื่องมาเตียงที่อ่านชื่อก่อน มีป้าป้าปาหาร้อยอยู่ทางฝั่งไทยเนาะแล้วก็ มีพี่อมรินทร์ อ่าจากฝั่งไทยพันบาทพี่น้องเอ้ยแล้วก็ มีพี่ อ่า กรมละวันเนาะ งาม งามนุ่ง งามนุ่งคุณ อ่าสองร้อยบาทเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ มีเอื้อเย็นอ่า พันห้าร้อยบาท เนาะอ่าแล้วก็มี อ่า เดี๋ยวมาเตียงอ่านชื่อก่อนมาเตียงก็จำไม่ได้เพิ่นส่งมาให้ เอ่อ มี เมปะไพวันเนาะเมปะไพ อ่าพี่น้องเอ้ยสามร้อยบาท อ่าแล้วก็ มีพี่ไซพรเนาะสามร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สมทบมา อ่าเนาะหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ย อ่าก็เริ่มใกล้ๆเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังเหลือบ่หลายเนาะ รีบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากทำบุญทำกุศล อ่าแล้วก็ อ่ามีพ่อดาราวรกับเมพุทธวันขวัญเพชร อ่าเพิ่นก็ ให้บ่เตียงใส่ซองให้หนึ่งร้อยดอล พี่น้องเอ้ย อ่า แล้วก็ยังมีไผอีกนี่เนาะ ถ้าว่าบ่มีรายชื่อตามที่บ่เตียงอ่านมานี่ก็คอมเมนต์หรือว่าส่งมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย นั่นคือกับบ่เตียงยังว่าอ่านบ่เบิดเดี๋ยวไล่เบิ่งก่อน อ่านั่นคือบ่เตียงก็ ลืมจดแน่มันชุลมุนแน่นั่นนี่เรื่องนั่นนี่นี่แน่พี่น้องเอ้ยก็ เนาะแต่ทวงเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าถ้าว่า ฝากมาแล้วยังบ่เห็นชื่อนะบางเทื่อ บางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นก็มีใบเลขบัญชีบ่เตียงอยู่แล้วก็ฝากมาแล้วก็บ่ได้ส่งบอกบ่เตียงบัญชีก็มี นะพี่น้องเนาะ อ่าบางเทื่อก็ร้อย สองร้อย สี่ห้าร้อยก็ อ่าแจ้งบ่เตียงมาแล้วก็แจ้งชื่อมา เนาะ อ่าว่าชื่อแนวใดเอ่อแบบใดมาจากประเทศใดบ่เตียงก็สิเขียนไว้ให้ พี่น้องมันจัง บ่ลงกันเนาะ ฮอดมือมันแห่งชุลมุนวุ่นวายพี่น้องเอ้ยได้บ่เตียงก็สิเอาไปถวาย อ่าฮอดมือวันที่สิบเอ็ด อ่าตุลาตรงกับวันเสาร์ สิฮอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ไปเบิ่งนำกันบรรยากาศ อ่า งานทอดกฐินปีนี้สิยิ่งใหญ่ส่ำใดพี่น้องเอ้ย อ่าอยู่วัดป่ามหาวัน บ้านพลสิมนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขต หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ นำบ่เสียงน้อยนี่แล้วก็นำ ภายในหลายคนนี่ อ่า นี่ก็มีชื่อหลายคนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บ่เตียงทองบ่บ่เตียงเองเนาะ สองพัน บาท พี่น้องเอ้ย แล้ว <coughs> ยายวันเรือนแก้วรีสอร์ทสองร้อยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เมมือ อ่าแล้วก็น้องเซอร์แม่น้องเซอร์แล้วก็บ่จันชาแนล พี่น้องเอ้ย อ่าส่งมาแล้วก็ ไผก็เมื่อกี้นี่ บ่บุญบ้านป่าเอามามอบแล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นไปขึ้นเชฟโปนเพิ่นบ่ได้ไปนำเพิ่นก็เอามามอบ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอามีแต่ว่าบ่เตียงก็สิจดชื่อไว้ผู้ใดที่ท่านได้ อ่า มีชื่อมีเสียงก็ อ่าพี่น้องเอ้ยส่งมาหาบ่เตียงเนาะผู้ใดอยาก ทำบุญนำร่วมกฐินนำก็ยังทันอยู่มีเวลาอีกสองมื้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่เตียงก็สิ อ่าจดไว้จดไว้ฮอดมือแล้วก็เอาไปถวายน้ำกันเอา ร่วมอนุโมทนาสาธุบำบุญน้ำกันพี่น้องนี่เนาะ อาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวกินข้าวกินน้ำแล้วก็ออกไปเวียกไปงานก่อนจะได้ก็ขอขอบคุญขอบคุณขอบมุขขอบใจหลายๆ เอฟ ซี บัดสกุทุกคนที่ติดตามและก็ฮักแพงอยู่ดีมีแฮงบัดสกุทุกคน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ